สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ด วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปถ่ายคลิปที่บ้านเกิดของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะ บ้านธาตุประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้คุยกับตรงชาวบ้านด้วยเรื่องราวต่างๆที่สมัยที่ท่านหลวงปู่ศิลา สิริจันโทที่อยู่ที่บ้านธาตุประทับนะทุกคนทุกท่านเดี๋ยวเรื่องราวต่างๆที่คุยกับชาวบ้าน ทุกคนคอยติดตามชมคลิปนะตอนนี้ผมมาขอพูดประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะอันนี้ผมเอาคร่าวๆนะ คือหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะนามเดิมชื่อว่านายศิลา นิรจันทร์ เกิดเมื่อวันอาทิตย์วันที่ 14 ตุลา 2488 ปีละกาทุกคนทุกท่านมารดาของท่านชื่อ นายแก่น นิรจันทร์ ส่วนมารดาชื่อนางน้อยนิรจันทร์ทุกคนทุกท่านพอท่านจบป.6 เสร็จท่านก็ได้บวชเป็นเณรอายุ 15 ปีบวชที่วัดบุรพาภิรามนะจังหวัดร้อยเอ็ดในเมืองนะวัดนี้นะวัด บุรพาภิรามจังหวัดร้อยเอ็ด จนครบอายุ 21 ปีก็อุปสมบทเป็นพระแล้วก็ได้ศึกษาเรียน ธรรมะ จนจบ ธรรมเอกธรรมโทธรรมตรีแล้วก็ ประโยชน์6ทุกคนทุกท่านพออายุ 22 ปีท่านก็มาช่วยสอนเณรที่ บวชเป็นเณรอยู่ที่วัดนิคมวรารามอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดทุกคนท่านนี่นะ ส่วนการธุดงค์ของหลวงปู่ศิลา เมื่อปี 2517 หลวงปู่ศิลาท่านธุดงค์ไปตามภูเขาต่างๆนะภายในอีสานนี่แหละแล้วก็มีโอกาสท่านก็เดินข้ามฝั่งโขงไปประเทศลาว ไปอยู่ที่ภูเขาควายทุกคนท่านก็รู้จักดีแล้วภูเขาควายของประเทศลาวนะ จนไปเจอหลวงปู่ทองมาถาวโรและหลวงปู่ มีกุสสาโรแล้วก็หลวงปู่มหาบุญมี ชินสิ สิรินทาโรทุกคนทุกท่านทีนี้ ท่านก็ได้ศึกษาอักขระ ใบลาน ตำราเก่าแก่ของสมเด็จหลุนนะเกจิดังของทางลาวนะจนศึกษาเสร็จ ก็ได้ กลับมามาตุภูมินะที่บ้านของพ่อของหลวงปู่ศิลาที่อำเภอจังหวัดสุรินทร์ อำเภอรัตนบุรีพ่อของหลวงปู่ศิลานะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะท่านก็ได้สร้างวงสร้างวัดให้เจริญรุ่งเรืองทีนี้หลวงปู่ศิลาท่านเป็นคนที่ชอบสันโดษไงท่านก็เลยมาจำพรรษาอยู่ที่บ้านเดื่อ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่วัด พระธาตุประทับเมื่อปี 2539 จนทุกวันนี้ทุกคนจนเนี่ยที่ท่านก็โด่งดังไปแล้วหลวงปู่ศิลานะก็มีประวัติคร่าวๆนะทุกท่านเดี๋ยวทุกคนติดตามชมคลิปที่คุยกับชาวบ้านนะเอาขอฝาก ช่องบ่าวโพนทองคนอีสานลูกอีสานช่องหนึ่งช่องนะทุกคนแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะทุกคนของลูกอีสานช่องหนึ่งช่องนะเอาขอกราบสวัสดีนะครับผม เพิ่นเกิดอยู่นี่เล่นบ่
แม่น
ปู่ศิลานี่นะ
บ้านเพิ่น
อืม
นี่แหละบ้านท่าประทับเนี่ยบ้านเกิด
บ้านเกิดบ้านเดิม
เรามาถามคนรุ่น60ขึ้นนี่รู้จัก
แม่นก็พวกพ่อนี่แหละ60
บอกไปเรื่อย ผู้นี้บ่บอกอยู่นี่ อยู่วัดเพิ่น
บัดนี้เพิ่นอยู่นี่ตั้งแต่น้อยเรียนจบเพิ่นเป็นเณรบ่
เพิ่นเป็นเณรไปวัดบวชที่วัดบัวลภา
เพิ่นไปบวช
โอ้
เณรวัดบวชอยู่วัดบัวลภา
จ้ะเพิ่นไปบวช
ยายก็ได้ไปกับแม่เพิ่นไปจังหันกับแม่เพิ่นอยู่วัดบัวลภา
โอ้ ยายนี่นะ
แม่ยายนี่ล่ะไปกับยายน้อยแม่เพิ่น
อืม ชื่อยายน้อย
แม่
โอ้
ยายน้อยพ่อเพิ่นชื่อว่าตาแกน
ตะแกน นามสกุลนินจันทร์ นินทจันทร์ นิลจันทร์โอ้ เพิ่น แล้วเพิ่นก็ เรียนปริยัติ
เรียน จบไป เรียนจบ ทำ
ประโยชน์หก ประโยชน์หกเพิ่นจบ หกโอ้แล้วก็เคยได้เป็นครูสอน
วัดธาตุประทับ
แต่ว่าเพิ่นบวช เรียนเลย
อืม แต่ก่อนนั่นเพิ่นยังบ่ดังเนาะปู่ศิลาเนาะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงกล้วยแข็งกับพี่สาวเพิ่น
โอ้ อยู่นะเพิ่นบ่ติอืม
สาวเพิ่นว่า
เพิ่นมีจักคนเพิ่นมีจักคน
มีพี่น้อง
ไปค่ำไป
ค่ำไปค่ำค่า กับเพิ่นมาหา
หลวงปู่ศิลาคนสุดท้าย
ที่แรกคนสุดท้าย ลูกหลาน
โอ้ลูกหลาน
ตายหมดแล้ว
โอ้ตาย <laughs> โอ้แล้วพ่อเพิ่นแม่เพิ่นยังอยู่กันบ่ โอ้เสียหมดแล้ว อืม แล้วเพิ่นมาจักเที่ยบ่ จัก
มาอยู่นี่มามาแล้วมาแล้ว
มาอีกงานตรงนี้ มาที่เพิ่นนี่ว่าดีศาลานี่ว่าดี อืม อันนี้เป็นกุฏิให้เพิ่นแม่นบ่แม่ รูปเหมือน โอ้ เพิ่นสร้างไว้ครับเกิดหลวงปู่มาก็มาพักอยู่นี่ ช่วงนั้นช่วงหลวงเพิ่นตอนเพิ่นอยู่นั่นเพิ่นได้ออกเหรียญอยู่นี่บ่เคยออกบ่เพิ่นอยู่
โอ้ย
อ๋อ เพิ่นออกอยู่บ่ รุ่นแรกเป็นพระอิหยัง โอ้
ขึ้นมาแต่กี้
ตั้งแต่สมัยตะกี้ ยายขายหวยเพิ่น
เออ
เพิ่นก็ซื้อหวยเป็นสมัยตะกี้เพิ่นซื้อหวยเป็นเด้
เออเออเออ
แต่ว่าที่นี่ ถ้าบ่มีเงิน เพิ่นก็เอาพระให้ยาย
เออ
ได้รุ่นแรก2 เหรียญ
เป็นเนื้อหยังเนื้อดินนี่บ่
บ่เนื้อเป็น
ไม่
ท้องแดงท้องแดง
บ่แม่นเนื้อดินนี่เนี่ยท้องเหลียงท้องนี่ล่ะ
โอ
เราขาย้เหมือน
เพิ่นเฮ็ดบ้านนั่นหมดแล้ว
บานนี้ยายขายเหมือดรูปรอยายก็ได้
เออ
รูปบ่รอยายก็ได้ได้ของเพิ่นทุกรุ่นเด้เพราะว่ายายปล่อยหมดแล้วเขามาถามซื้อ
บ่ขายได้แต่ว่าหลายแสนเนาะ
เออ
เหรียญนั้นขายบักเมา12,000
เออ
เหรียญหนึ่งขายบักอาด9,000
เออ
เพราะว่าดังพอดี
อืม
ตั้งแต่เพิ่นเริ่มดังที่แรกไว้เขาก็มาหาซื้อ
โอ
ยายก็เลยปล่อยเขาว่าเพราะว่าเฮาบ่มีเงินจังซี่นะ
้ เออเออเข้าใจเออ
นั่นล่ะ
จักปีแล้วนี่ประมาณย้อนไป
โอ้บ่
รู้จักปีที่ <chuckles> ที่แม่ขายไก่ปล่อยพระขึ้นไปเอาอีนั้นไปนี่
ตั้งแต่ ขายของต่อทุนพุ่นไหมไง
ไม่ บ่แม่นอัน พี่กายนี่บ่ลุงลาข่อยปล่อยเพิ่นไป
อ๋อไปปีกายไว้ดิ
กายนี่ดิ
ปีกายไปก้อนนี่แหละเจ้าแป้บักอาดก็บอกเมา
แม่น ข่อยปล่อยบักอาก็บักเมาพี่กายพี่ก้อนนี่ล่ะ2
อื
บาท
ปีนี่ล่ะ
ม
นี้มันจัง บาทนี้จังค่อยมากขึ้นมาเป็นหลักแสนนี่
บ้านนี้
เออ
หลักแสน บาทนี้บ่มีพาสิขายบ่
เออ
บ้านนี้เบิดพาสิขายแล้วปล่อยเบิดแล้ว
มีหลวงปู่สิขายแล้ว
<laughs>
รูปไหนก็เจ้าเก่า
เออ
เอาแม่แต่แผ่นกระดาษก็ซื้อควรซื้อไป
มาหอดเขาเจ้าของบาทนี่
เออ
หมดเลยแผ่นกระดาษก็ซื้อไปเบิด
อื ม
กระดาษรูปถ่ายรูปภาพเพิ่นนี่ซื้อแผ่นละ 2,000 เขาก็ขายหมดแล้วจะบ่มีหอดแล้วติดเงินเลย
เออ เออ <laughs>
หลวงปู่ก็จะมาเอาปั๊บ
เออ
นี่
ตะกี้เพิ่นก็เลี้ยงควายเลี้ยงงัวคือเฮานี่ล่ะปลูกบักแตงบักทั่วน้ำพี่สาวเป็นเลี้ยงควายอยู่น้ำทงน้ำทานั่นล่ะ
อืม อืม เออ อื
แต่สมัยเพิ่นเป็นบ่าวน้อย
ม อา
เฮาก็เป็นซ่ากันเนาะก็เพิ่นเกิดก่อนยาย
เออ
3 ปี 4 ปีเพิ่นเกิดก่อนวันเถาะ
อืม อืม
เพิ่นก็มาเป็นครูอาจารย์สอนนักหน่อย
อืม
อยู่
นั่นแม่ขอบคุณเด้อเดี๋ยวข่อยไปทานกับข้าวเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเออโอ้ขายหมดพอดีเดี๋ยวข่อยมาถามเหรียญเขาเจ้า <laughs> อันนี้เป็น ที่ประจุติของ ร่มเย็นเป็นสุขของหลวงทองมาคนทุกท่านเป็นสร้างไว้ว่าหลวงปู่เพิ่นมาอยู่อะนะ เนี่ย กุฏิเพิ่น มีคนมานอนนอนพักความไม่ออก <laughs> อ๋อ กุฏิรับรองเพิ่น แม่นบ่ กุฏิรับรองเพิ่นว่าติ อืม อืม สร้างจักปีแล้วพอ อืม อืม โอ้ยไอ้วัตถุมงคลของคนรุ่นแรกอยู่นี่ ปี2425นี่ โอ้เพิ่นสร้างอยู่นี่ว่าติ วันนี้เดี๋ยวสมเด็จเพิ่น เนี่ย สมเด็จปี2542สมเด็จปกโพวัดธาตุประทับ ผู้ใดครอบครองเนาะนี่ <laughs>
เสียเนี่ย
นี่เป็นเนื้อดินที่หลวงปู่ที่หลวงปู่เพิ่นอยู่บ่นี่ที่เพิ่นสร้าง
เนี่ย
นี่ โอ้ นี่เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลาที่สร้างอยู่ที่วัดพระธาตุประทับ ทางพ้นท้องพุ่นแล้ววัดน้องดง
แล้วมันพ้นท้องผมบอก
<laughs> แม่นเพราะข่อยบ้านน้องดง
บ้านไหนล่ะครับ บ้านน้องดง
ขายพวกเครื่องจักสาน
โอ้ครับครับ
ข่อยอยู่นั่นน่ะข่อยไปวัดเพิ่นหลายเที่ยแล้ววัดทางไอ้ ธรรมอุทยานครับเมื่อพระธาตุหมื่นหินข่อยได้อย่างว่าทายที่อยู่เพิ่นอยู่อะนะ
ธรรมอุทยาน อ๋อครับ
ที่อยู่เพิ่นอยู่นี่นะเห็นมา
อันนี้มันไม่เคยอยู่หรอกครับ มันมาเฮ็ดเป็นรับรอง รูปเหมือนจังซี่ล่ะครับ
อันนี้เพิ่นก็สร้างว่าคุณแผน
ครับคุณแผน ที่สร้างกุฏินี่แหละครับ
นี่นะ
แม่นครับออกมาสร้างกุฏิรถตัวนี้ครับ
เพิ่นหลวงปู่สร้างมันบ่
แม่นครับ ผู้อนุญาตให้สร้างแล้วก็มาเฮ็ดกุฏินี่แหละครับ
อ๋อกุฏิว่าติ โอ้นี่มีไหมพวกเนื้อดินนี่ไหมที่เพิ่นนี่ยังมีเหลือบ่เนี่ย
เหลืออยู่แล้วครับมันเป็นสิหายากที่เขา
เนี่ยรุ่นเก่าๆเก่าที่เพิ่นสร้างไว้อยู่นี่ไหม
แม่นครับ หายากอยู่ครับ
มีแต่รุ่นใหม่ๆ
รุ่นใหม่ๆรุ่นยุคต้นก็มีหลายอยู่หรอกครับอยู่หันแต่ว่ามันก็ราคาไปไกล
เนี่ยยุคต้นเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยพวกเนื้อดินเนี่ย
ยุคต้นแม่นครับ เนื้อดินแน่เหรียญยุคต้นแน่
เนี่ย
เนื้อดินก็สิหายากแน่ล่ะครับมัน
ว้ายมันบ่เหลือแล้ว
คนเงิน
ไม่ไงเรายังขายอยู่แล้วไม่ไง
ครับ
ตามเราตามได้ไหมเราปล่อยอาวุธล่ะเขาซื้อเราหมื่นกว่าพุ่นน่ะเนี่ยนี่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยนี่
แล้วยังบ่เป็นหยังใหญ่
บ่ยังแล้วหมดแล้ว
ยังแล้ว
หมดแล้วถามรถล่ะยังแล้วก็ยังแล้วอยู่
แล้ว
กุฏิอะดิ รับรองหลวงปู่ศิลา นี่เขาเรียกว่าอหย่างพ่อตรงเนี้ย
ได้ครับ
ตรงนี้เขาเรียกหยังนี่
ดอนตาปู
ดอนตาปูนวะ
ดอนตาปู
นี่เขาเรียกดอนตาปูอันเนี้ยไม่ย่างวะต้นย่างยืนตายวะนี่
เป็นได้ไง
ย่างไงยืนตายแล้วนี่ ยืนตายต้น กราบสวัสดีนะครับผม